ลิซ่าเปิดค่ายใหม่ พี อาร์ เต็มระบบโดนแซะเลยว่า เอาเวลาไปทำเพลงไหมจ๊ะเธอ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Clinic Alynn คลินิกเสริมความงามกับบรรยากาศคาเฟ่สไตล์เกาหลี เปิดโปรกำจัดขนเพิ่มความมั่นใจต้อนรับศักราชใหม่ที่ทำได้ทั้งตัว ย้ำว่าทำได้ทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นรักแร้บิกินี่ Brazilian ขนน้อง ขนหน้าอกหน้าใจขนหลังขนขาขนหูขนนิ้วกะเฮ็ดบัตสุบอน ทั้งบัดนี้เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ด้วยเครื่องไดโอดเลเซอร์ นวัตกรรมเลเซอร์ที่อ่อนโยนต่อผิวกำจัดลึกถึงรากขนลดการเกิดขนคุด ยกรูขุมขนให้กระชับ ขับผิวให้ดูกระจ่างใส สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เก้า หก สอง สี่ หก กราบสวัสดีคนไทยเจลิลิทุกคนครับผมนายใน channel ครับหลังจากที่ลิซ่านั้นเปิดค่ายของตัวเองที่ชื่อว่าแอบดีปาดโทสู่กับพักกันหาปองไปเลยนะสู หลังจากที่ลิซ่านั้นเปิดค่ายของตัวเอง ชื่อว่าละลาวก็มีข่าวไปทั่วโลกนี่ไม่ได้เป็นเรื่องปกติของทุกคน แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของลิซ่าครับเพราะเธอนั้นคือเจ้าแม่ engage ที่พร้อมนำยอดวิวยอดดู สร้างการรู้จักให้กับแพลตฟอร์มของคุณได้อย่างมากนั่นจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่สื่อต่างๆมากมายชอบนำเสนอข่าวของเธอ ในเกือบจะทุกเรื่องและก็เกือบจะทุกมิติ ยกเว้นช่องนี้นะครับข่าวเดทไม่ทำไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัว และไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่จะทำข่าวนี้ข่าวนี้ไม่ทำจนกว่าเขาจะ confirm จบนะฮะโดยล่าสุดนะครับคุณซงจินได้เข้ามากดติดตามค่ายใหม่ของลิซ่าแล้วเรียบร้อยครับซึ่งเขาเองเนี่ยนะครับเป็นอดีต Creative Director ของ วาย จี หากใครจำเขาได้เขานี่แหละเป็นคนที่บอกว่า วาย จี นั้นเหมือนถูกลอตเตอรี่เมื่อปี สองพันยี่สิบ พร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมลิซ่าในครั้งนั้นด้วยนะครับว่าว่าในบรรดาศิลปินทั้งหมดใน K-ป๊อปตอนนั้นลิซ่านี่คือไอดอลที่ดีที่สุดในยุคน่าจะรวมมาถึงปัจจุบันด้วย เพราะเธอคือความฝันของโปรดิวเซอร์ทุกคนที่มีทั้งพรสวรรค์พรแสวงความสามารถ charisma และความพยายามอีกทั้งเธอยังมีบุคลิกที่ดีมีศีลธรรมที่เยี่ยม ซึ่งทุกอย่างแทบจะดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อไรก็ตามที่เธอนั้นอยู่บนเวที เธอจะเปลี่ยนเป็นเวทีนั้นให้กลายเป็นการแสดงเดี่ยว หรือว่า solo stage ของเธอไปได้อย่างในทันที เธอเติบโตมาอย่างกล้าหาญและสวยงามตั้งแต่ที่จากบ้านเมืองนอนมาแต่ไกลตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ใช้ชีวิตโดยลำพังเพียงคนเดียวในโซลตั้งแต่อายุอย่างน้อย แต่เธอก็เติบโตมาได้อย่างสวยงาม นอกจากนั้นแล้วเธอก็ยังมีคนติดตามบน อินสตาแกรมมากที่สุด แต่หลายคนกลับประเมินค่าเธอนั้นต่ำเกินไป ซึ่งเขาคิดว่านี่แหละคือข้อดี เพราะว่าลิซ่าในช่วงนั้นนะครับไม่มีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองเลยด้วยซ้ำแต่ทว่ายอด follower บน อินสตาแกรม เนี่ยคือสุดจัดเหมือน วาย จี ถูกลอตเตอรี่ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นเงินที่ธนาคาร ซึ่งลิซ่าเองคุณซงจินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแค่ลิซ่าเนี่ยคนเดียวก็สามารถทำเงินให้กับ วาย จี ได้มากกว่า สิบ ล้านล้านวอนเลยทีเดียว สิบ ล้านล้านวอนก็ประมาณช่วงนั้นก็ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด พันล้านเลยทีเดียวนะฮะและหลังจากที่เขาพูดไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด อัลบั้มลิซ่าก็ออกมาก็โอ้โหเหมือน วาย จี นั้นเริ่มขึ้นลอตเตอรี่เลย เพราะว่ายอด pre-order ตอนนั้นนะโอ้โห เจ็ดแสน แผ่น สี่ วัน คือที่สุดแล้วเป็น Talk of the Town มาก ๆ เป็นไอดอลต่างชาติคนแรกที่สามารถทำได้ แล้วยอด Engage แล้วยอดอะไรคือถล่มสุดเงินเข้า วาย จี แบบสุด ๆ นะช่วงนั้น และนอกจากนี้แล้ว <laughs> และนอกจากนี้แล้วล่าสุดนะครับหุ้นของ วาย จี วันนี้นะครับก็ยังไม่ได้แบบตีคิงเท่าไหร่เลยอยู่ในระดับพ่อกระเทินโดยหลังจากที่สัญญาเดียวของ วาย จี แล้วก็ Blackpink หมดลงไปนะครับหุ้นของ วาย จี นั้นก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องจากหุ้นที่เคยพุ่งแตะระดับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน วอนสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดก็ร่วงกราวลงมาเป็นแนวดิ่งล่มปองพ่อกระเทินเหลืออยู่ในระดับ สี่หมื่น สั่นดอกว่าและไม่ต้องไปเทียบกับค่ายอื่นนะครับเพราะว่าหุ้นของ Big โฟร์ วาย จี ในต่ำสุดในปัจจุบันอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆว่าพอไม่มี Blackpink แล้วหุ้นมันก็ร่วงกว่าที่น้องๆ Baby Monster หรือว่าวงอื่นๆนะจะพากันผลักดันขึ้นมาได้ก็ต้องใช้เวลากันอีกระยะหนึ่งหรือไม่ก็ต้องรอเพลงที่มันปังๆก่อนแล้วก็จะแบบว่าพูดพาดพูดพาดเลยส่วนรายได้ของลิซ่านะครับในโลกออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาบนแพลตฟอร์ม Instagram แพลตฟอร์มเดียวเธอนั้นติดอันดับที่ ยี่สิบหก ของเซเลบทำเงินบน Instagram ย้ำนะครับว่าบน Instagram เพียงอย่างเดียวซึ่งเขาคำนวณจาก rate ราคาจากเอเจนซี่ที่ว่าจ้างงานและก็อิงจากยอด follow ยอด engagement และก็ rate card สากลซึ่งคนที่ทำงานด้าน marketing นะครับจะต้องทราบอยู่แล้วว่า influ หนึ่งคนบน Instagram เนี่ยจะต้องจ้างเท่าไหร่อย่างเช่นว่าลิซ่าโพสต์หนึ่งโพสต์จะต้องจ่ายเท่าไหร่นั่นแหละบริษัทเหล่านั้นก็เอา rate เหล่านี้มาคำนวณโดยมันอาจจะเป็นตัวเลขจริงๆหรือว่าตัวเลขปลอมๆแต่ก็เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆว่า rate จะอยู่ในประมาณไหนซึ่งเขาจะทำโดย Hopper เว็บไซต์ที่ทำการวิเคราะห์ด้านการตลาดทางโซเชียลมีเดียที่จะมีข้อมูลเชิงลึกทั้ง engagement rate ราคากลางสำหรับคนดังบนโซเชียลมีเดียหรืออินฟลูเอนเซอร์โดยมีแบรนด์มากกว่า หนึ่งหมื่น แบรนด์ใน หกสิบ ประเทศมาใช้บริการและลิซ่าก็เป็นหนึ่งในอันดับที่ ยี่สิบหก ของคนดังบน Instagram ที่มีค่าโพสต์สูงถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งโพสต์โดยราคาเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นราคาที่ตายตัวอาจจะมีลบบ้างบวกบ้างส่วนแบรนด์ที่ถืออยู่ก็จะมีแพ็กเกจโพสต์บน Instagram ไอ จี อยู่ในสัญญาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับที่มาจ้างเธอโพสต์ราคา rate ก็อาจจะเอาเรื่องอยู่แต่ถ้าเป็นการสร้างการจดจำและยอดขายที่ทะลักถล่มทลายแบบวัดจากโซเอาแล้วโซเอาอีกของเธอก็น่าลุ้นอยู่ไม่น้อยที่จะว่าจ้างให้เธอนั้นโพสต์ลง Instagram แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีตังค์แล้วจะจ้างได้อย่างเดียวเพราะว่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดนะครับเขาก็จะดูความเหมาะสมของตัวเองด้วยว่าเหมาะกับเขาไหมใช้ได้ไหมเขาก็จะมีมาตรฐานของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละอินฟลูอยู่ส่วนของลิซ่าเนี่ย Dior นี่แหละมั้งที่จ้างเธอล่าสุดเนี่ยเด่นหลามาแต่ไกลเลยถือกระเป๋ายังไงไม่รู้ว่าขายของเลยส่วนศิลปินนักร้องหญิงเดี่ยวนะครับที่มีรายได้สูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในเกาหลีใต้ที่จัดอันดับโดยมาดามฟิกาโลฮ่องกงอันดับแปดนะครับมาที่ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญก็คือเจนนี่อันดับเจ็ดคือลิซ่าครับ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญส่วนจีซูอันดับหก ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญอันดับหนึ่งเป็นของ ไอ ยู ห้าสิบห้า ล้านเหรียญส่วนโรเซ่เองไม่ติดหนึ่งในสิบอันดับในเกาหลีใต้นะครับซึ่งสื่อเขาก็งงว่าทำไมไม่มีโรเซ่ในสิบอันดับแรกแต่ถ้าหากเราดูงานแล้วจริงๆนะครับเราจะเห็นว่าจีซูนะมีหนังมีละครมีงานมีแบรนด์อื่นเยอะและก็ลิซ่าด้วยถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็น global brand ambassador เยอะแต่งานที่เกาหลีนะเธอก็ไปบ่อยมากจริงๆบ่อยของเธอนี่คือ สามสี่ งานนี่คือบ่อยแล้ว และหลายคนนะครับอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าลิซ่านั้นตั้งค่ายใหม่และลาวอยู่ที่ไหน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพูดกันตรงๆเลย แต่จากให้เดานะครับสถานที่ที่ลิซ่านั้นถ่ายไว้และโพสต์ลง อินสตาแกรม ที่เป็นภาพอยู่หน้า ที ซี แอล Chinese Theater ก็น่าจะเดาได้ว่าค่ายใหม่นี้อยู่ที่อเมริกา อาจจะเป็น แอล เอ หรือว่านิวยอร์กอาจจะไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสเหมือนที่ใครหลายคนนั้นคิดกัน เพราะวันเปิดตัวค่ายอย่างเป็นทางการค่ายของเธอ เธอคงไม่บินจากฝรั่งเศสมาอเมริกา เพื่อดูบิลบอร์ดอย่างแน่นอน อีกทั้งข่าวก่อนหน้านี้นะครับเคยออกมาบอกว่าค่ายใหญ่จากอเมริกาได้ทุ่มสัญญากับลิซ่าด้วยเงินจำนวนมหาศาลมากกว่าที่ วาย จี เสนอให้ที่ สามสิบแปด ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ในสัญญาใหม่ที่มีอายุสัญญา ห้าถึงเจ็ด ปี และ วาย จี ในช่วงนั้นนะครับก็ยอมลดทุกเปอร์เซ็นต์ของค่ายที่ควรจะได้รับให้เหลือเพียงบางส่วนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสัญญาวง ส่วนสัญญาเดี่ยวก็คงไม่หนีกันเท่าไหร่ โดยบริษัทที่ทุ่มเงินเข้าไปนั่นก็คือเครือ Universal Music Group เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมคิดแบบนั้น ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ Culture News เนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง โดยได้อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่ได้รับว่าลิซ่านั้นจะเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ของสหรัฐอเมริกา ด้วยข้อเสนอให้เธอนั้นเป็นจำนวนเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ พร้อมกับให้อิสระในการทำเพลงทำค่าย รวมถึงบริหารจัดการอย่างเต็มที่ แถมรับประกันเลยว่าเธอนั้นจะได้ปรากฏตัวในแวดวงบันเทิงทุกด้านทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นหนังเพลงหรือว่าแฟชั่น ซึ่งค่ายใหญ่ที่ว่านี้นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็น Universal Music Group เพราะว่าข่าวนี้นะครับออกมาวันที่ สิบเจ็ด กันยายน แต่เมื่อวันที่ สาม กันยายนก่อนหน้านั้น Universal Music Group นำภาพของลิซ่าที่เธอนั้นไปเที่ยวทะเลตอนไปงานกับเซลีนนำมาโพสต์ ซึ่งรูปนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานเพลง แต่อย่างใดแต่ว่าอยากโพสต์ และในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับลิซ่ากับ Crazy Horse Universal Music Group ก็นำมาโพสต์อีก และก็ mention ถึงลิซ่าเท่านั้นยังไม่พอเลย คุณแม่ของลิซ่าเองก็มากดถูกใจรูปนี้ด้วย ซึ่งรูปนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานเพลงของค่ายอีกเช่นเคย แต่อยากโพสต์อีกแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เร็วๆนี้เลย Universal Music Group ก็ยังมาโพสต์รูปลิซ่าที่ถ่ายคู่กับรีฮาน่าบนเพจหลักของค่ายด้วย หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ารีฮาน่านั้นก็เป็นศิลปินในเครือของ Universal Music Group ซึ่งภาพนี้เป็นช่วงที่ลิซ่านั้นน่าจะไปงานกาล่าดินเนอร์ของงานการกุศลที่ฝรั่งเศส ซึ่งแฟนๆส่วนใหญ่ก็เข้าใจกันอย่างนั้น แต่ทว่า Universal Music Group กลับติดแท็ก Paris Fashion Week ความน่าสนใจก็คือ เธอจะได้ออกงาน Paris Fashion Week หรืออย่างไร และในปีนี้เองนะครับรีฮันน่าเธอได้ไปงานคริสเตียนดิออร์ฟังนะฮะรีฮันน่าได้ไปงานคริสเตียนดิออร์ Haute Couture Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่ ใน Paris Fashion Week เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือรีฮันน่าไปงานคริสเตียนดิออร์ Haute Couture Spring and Summer มา และลิซ่าก็มาแบบดิออร์ฉ่ำเลย แล้วลิซ่าเกี่ยวอะไรกับงาน Paris Fashion Week งงไหมฮะ อ่าแถมเปิดค่ายเพลงละลาวของลิซ่าเองนะครับ Universal Music Group ก็มากดไลค์ให้กับลิซ่าในการเปิดตัวของค่ายอย่างเป็นทางการด้วย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า Universal Music Group น่าจะเป็น back ให้ แน่ๆ แต่ว่า Dior เนี่ยสิครับน่าสงสัย เพราะรูปที่ถ่ายคู่กับริฮาน่านี้คือ Dior สุดจริงๆ ทั้งกระเป๋าและก็เสื้อ crop jacket จาก Dior แถมช่วงที่ไปงานกับภรรยาประธานาธิบดีฝรั่งเศส เธอก็ Dior ทั้งตัว ทั้งรองเท้ากระโปรง และก็แจ็คเก็ตนี่ถ้าไม่ถือกระเป๋า Celine ก็คงคิดว่า Dior นั้นส่งให้เธอใส่แบบตามจีบอย่างแน่นอน อีกอย่างลุคที่สนามบินปกติแล้วเราจะเห็นเสื้อ Celine กันบ่อยมากๆนะครับรอบนี้ก็มาเป็น Dior ถึงแม้ว่าแฟนๆ จะเห็นว่าลิซ่านั้นไปช็อปของ Dior เมื่อ สอง เดือนก่อน แต่ก็ใช่ว่าจะซื้อตู้มเดียวและใช้ต่อเนื่องในหลากหลายสถานการณ์แบบนี้ แถมปกติแล้วถ้าไปงานเธอก็จะมีความ mix and match จะเป็นแบบ casual casual ที่เธอชอบ แต่เนี่ยคือมา Dior เต็มมาก แล้วที่สำคัญนะครับบน Instagram ของเธอปกติแล้วจะไม่โพสต์แบรนด์ใหญ่บน Instagram เลย แต่รอบนี้คือมาแปลกไม่แน่ว่าสัญญากับแบรนด์ที่ถืออยู่อย่าง Celine อาจจะหมดลงไปแล้ว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ ที่เหลืออยู่น่าจะเป็นสัญญาใจหรือว่าการว่าจ้างกันเป็นรอบๆไป หรือไม่ก็อยู่ในช่วงคุยสัญญาใหม่เพื่อปรับเปลี่ยน แล้วก็แบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะมีข้อเสนอที่ดีกว่า เพราะว่างานเปิดค่ายละลาวของลิซ่าเอง Celine ก็ไม่มีอยู่บนเรือนร่างของลิซ่าเลย แม้แต่ชิ้นเดียวบนภาพชุด พี อาร์ จะมีก็แต่ Bvlgari ที่ยังคงเดินหน้ากับลิซ่าต่อไป รวมถึงการดีไซน์นาฬิการุ่นใหม่ด้วย ก็เรียกว่าคุณบาบินเอาจริงพูดจริงและทำจริงดีมากปรบมือให้บาร์บี้หน่อย <laughs> ส่วนบางคนนะครับที่เห็นลิซ่าใส่ Dior บ่อยก็แบบออกหอนออกคนแล้วบัดนี้นั่งตีนจุ่มคุณคิดจนต้องแซวว่า Dior มี Global Brand Ambassador อยู่แล้ว เลือกสายแนวสวยขาแพง อะไรที่มันไม่ได้ก็อย่าฝืนทำได้แค่ใส่ฟรีๆ อะไรเทือกนี้ปาดท้อคือมาหูว่าเขาให้ใส่ฟรีอย่ามาพอวอแพ้เวแอนส่วนลวดให้พักก่อน เพราะแบรนด์ใหญ่เขาไม่ได้มี Global Brand Ambassador คนเดียวเด้อยิงเด้อไงการมาจะหน้าตึงลมจับอาปากซิวี กลืนน้ำลายอึดลึดก็จะกบนางเฟียขวดเหล่าบดีเด้อสาว และช่วงนี้เองนะครับเป็นช่วงที่บอสลิสปอย พี อาร์ ทำการตลาดค่ายเพลงด้วยการทุ่มงบโปรโมทอย่างหนักหน่วงประหนึ่งถือคิง <laughs> เหมือนเก็บกดมาจาก lalisa ทั้งเซ็นทรัลเวิลด์ดอนเมืองบิลบอร์ดไทม์สแควร์ในนิวยอร์กนี่ก็เพื่อเป็นการสร้างการจดจำให้กับแบรนด์ของเธอ และนี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบรนด์แบบเป็นทางการและก็สากลด้วยประสบการณ์ของเธอในการเป็นพรีเซนเตอร์ในการทำงานเบื้องหลังในการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆในแบรนด์แฟชั่นก็เลยจัดหนักจัดเต็มอีกทั้งผมคิดว่า Bvlgari เองก็น่าจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน โดยเราสังเกตได้จากการใช้ภาพ พี อาร์ ที่ Bvlgari นั้นเด่นหลามากเด่นลามาแต่ไกลมองจากสุโขทัยก็รู้ว่าเป็น Bvlgari แต่ก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ลิซ่านั้นจะทุ่มโปรโมทไปอย่างมากมายแบบไม่มี income แต่ก็สามารถสั่งเว้ยสั่งว่าสัน <laughs> แต่ก็สามารถสร้างการจดจำได้ดีเลยทีเดียว ทั้งตัวของลิซ่าเอง Bvlgari เอง และก็ค่ายละลาว ค่ายละลาวเด้อสัวบ่แม่นแอบดีอย่าสิฝ้าวเปลี่ยนซื้อค่ายเขา เขาอุตส่าห์คิดมาตั้งโดน ให้เกียรติเขาแน่ <laughs> ด้วยความที่บอสลิสนะครับเน้นการตลาดแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ในจุดเริ่มต้นเพื่ออนาคต ก็เลยไปที่หมั่นไส้ของน้องแอร์นะครับก็เลยมีการแซะเธออยู่แบบโอ้โห ทั้งฝั่งจีนฝั่งไทยโดยเฉพาะฝั่งไทยนี่แหละแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าแฟนคลับบางเรื่องยังไม่รู้เลยแต่นี่เรามานั่งจอบแบบจอบแบบคักๆแม่สูปากกะกดเขาแต่ใจนี่กระถือเผาไปเบิดแล้วออกหอนออกห้นทกทนบ่เป็นตาแสแตกอีหยังล่ะแซะเขาไปทั่วว่าเออเปิดค่ายแล้วโปรโมททำไมทำไมไม่เอาเวลาไปทำการทำงานเปิด ad มาก็มีแค่สามล้านไลค์เองคนไม่มงละสิ <laughs> มีแต่แฟนๆตัวเองนะบิวกันเองหรือป่ะป๊าดแบบนี้ก็ได้นะสูเปิดโหมดโจมตีแบบไงกุ๊บอันนี้เป็นความคิดของคนที่มีสมองแบบแค่แรกเท่าหางอื่นครับเวลาที่ด่าคนอื่นก็แบบ ฉันคิดว่าฉันนี่คือเทพขี้กระเดือนคิดว่าตัวเองนั้นด่าแล้วมีพลังยิ่งใหญ่ Impact สุดคนอื่นจะต้องได้ยินเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนๆมันแรงไหมคำพูดที่เธอใช้ในการพิมพ์น่ะมันแรงจริงแต่ว่ามันไม่ได้มี Impact มันแบบว่าปาบอนบุ้มแล้วก็หายเธอเธอเข้าใจคำว่าปาบอนไหม <laughs> คิดว่าตัวเองนั้นด่าได้ดีด่าได้เลิศชนะเบิร์ดโพดพิมพ์และกระโพดเบิร์ดนาคือทั้งฝ่าปากความสกี้บอร์ดเฮ็ดสวึงปานว่าสะใจระวังเด้อใบสารจะไปเฝ้าหน้าประตูเฮือนเจ้า <laughs> และสิมาหอกไข่ขี้บกโปงซิกงิกว่าอ่อนด้อยประสบการณ์เดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นดักยุมหัวหน้าสารกลางเด้อเธอเธออย่าเฮ็ดจังโตยังสี่หลาย <laughs> เพราะที่แท้จริงแล้วนะครับการวางโฆษณาตามบิลบอร์ดนอกจากจะสร้างการรับรู้ได้แล้วนะครับมันยังแสดงให้เห็นถึงความ Impact ว่าค่ายนั้นมีศักยภาพต่อนักลงทุนว่ามีตังเหลือค่ะเงินเยอะบ้างมีตังเหลือเลยทุ่มงบการตลาดแบบไม่อั้นทุ่มงบเล่นได้เลยอีกอย่างหนึ่งด้วยชื่อเสียงของหนูเชื่อมือหญิงได้เลยว่ารักค่ะร่วมงานกับเราวันนี้ถึงแม้ว่าค่ายเราจะยังไม่มีผลงานออกมาแต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าอนาคตสดใสแน่นอนฉะนั้นเริ่มธุรกิจกับเราวันนี้สิคะผลแล้วอนาคต <laughs> ส่วนใครที่เป็นพนักงานนะครับที่ติดตามหรือว่าติดแท็กอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงละกันเพราะพนักงานบางคนนะครับเขาก็ไม่ได้อยากให้เรานั้นเข้าไปสู่หัวซีเฮียกับชีวิตเขามากมายแต่จากที่ดูนะครับการวางลำดับการวาง marketing ไม่ว่าจะเป็นการดีลงานหรือว่าวางคอนเซปต์ผมเชื่อว่ามีทีมบริหารที่ดีมากๆในการทำเพจหลักทุกแพลตฟอร์มชั้นนำเพื่อเอาไว้เลี้ยงกระแสนอกเหนือจาก ไอ จี ที่เธอนั้น Impact อยู่แล้วซึ่งค่ายใหญ่ก็ทำการตลาดแบบนี้ทั้งสิ้นและก็จะจากกันไปนะครับแค่เล่าให้ฟังเปิดค่ายวันที่แปดเปิดตัว Account ไอ จี ในวันที่แปดพร้อมกับชื่อค่ายคนกดติดตาม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน follower บน Instagram ใช้เวลาสองวันขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับแล้วพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ